สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ เนื่องด้วยเดือนนี้เดือนสิงหาคม มีวันสำคัญอยู่หนึ่งวันนั่นก็คือ วันแม่นั่นเองค่ะ คุณครูก็มีสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
วันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี คือ วันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดอกไม้ประจำวันแม่ คือดอกมะลิ ภาษาอังกฤษเรียกว่า จัสมิน เป็นดอกไม้สีขาว ที่แทนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ แม่เป็นผู้ให้กำเนิด และดูแลเรามาตั้งแต่เด็กจนโต เมื่ออยู่บ้าน เด็กๆก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ เช่น เก็บของเล่นที่เด็กๆเล่นทิ้งไว้ หรือรู้จักช่วยเหลือตนเองในเรื่องง่ายๆ อาบน้ำ แปรงฟัน แต่งตัวเอง เด็กๆต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณแม่ และอย่าลืมบอกรักคุณแม่ให้คุณแม่ได้ชื่นใจด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่กับคุณแม่ ก็ให้แสดงความรักบอกรักผู้ปกครองที่ดูแลเรา เพราะว่าท่านคือผู้มีพระคุณของเราค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานน่ารักน่ารักเรื่อง ฉันรักแม่ มาให้นักเรียนได้รับชมกันด้วยนะคะ
ฉันรักแม่ เรื่องโดยนานกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันรักแม่ เพราะแม่ยิ้มสวย และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ร้องเพลงเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ว่ายน้ำเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่มีนมให้กินทั้งวัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ใจดี และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยปกป้องฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบทำให้ฉันสะอาด และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยดูแลฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบเล่นกับฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบกอดฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ของฉันที่สุดในโลกเลย